ตัวต่อไปนะครับก็คือรถคีบอ้อยมีรางครับ
โอเครถคีบอ้อยนี้เพิ่งจะเก็บเกี่ยวอ้อยกันไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะน้องๆต้องเห็นแน่นอนนะคะ
ใช่ครับ
รถคีบอ้อยมีราน เดี๋ยวพี่ลาเต้หาของแป๊บนึงนะคะน่าจะกองอยู่ข้างล่างหรอก น่าจะอันล่างสุดนะคะ รถคีบอ้อยมีรานนะคะ พี่ลาเต้หยิบของชิ้นใหม่ให้น้องดูแล้วลูกรถคีบอ้อยมีรานเป็นแบบนี้นะคะ
นี่ครับ ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาปกตินะครับอยู่ที่299 บาทนะครับวันนี้นะครับเราลดให้เหลือ230 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ
โอเคหันป้ายดีๆหน่อยนะคะเอียง โอเคค่ะ ตัวต่อไปค่ะ
ตัวต่อไปนะครับก็คือรถบดมีลานครับ
อ๋อนี่เป็นคอลเลกชันรถก่อสร้างนะคะ
ใช่ครับ
รถบดมีรานนะคะ ตัวนี้นะคะน้องๆต้องรู้จักคุ้นเคยเป็นอย่างดีเห็นตามข้างทางเยอะแยะเลย
ใช่ครับ
ค่ะราคาเท่าไหร่คะ
รถตัวนี้นะครับราคาปกติอยู่ที่299 บาทนะครับวันนี้นะครับลดให้เหลือ230 บาทครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางด้วยครับ
โอ้ มาซื้อหน้าร้านก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะต่อไปนะคะเป็นอะไรเอ่ย
มังกรมีปีกใส่ถ่านครับ
โอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่ๆนะคะมังกรมีปีกใส่ถ่านนะคะ
นี่ครับ
กล่องใหญ่มีสีเขียวกับสีน้ำตาลให้เลือกเลยนะคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้นะครับราคาปกติอยู่ที่369 บาทนะครับวันนี้นะครับลดให้เหลือ300 บาทครับ
โอ้ 300 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ300
พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางด้วยครับ
บาทเท่านั้น โอเคค่ะ ต่อมาเป็น
ต่อมานะครับก็คือไดโนเสาร์คอยาวออกไข่ครับ
ไดโนเสาร์คอยาวออกไข่นะคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะโอ้มีสีส้มกับสีเขียวถูกไหมคะ
นี่ครับ ใช่ครับ
มีสีส้มกับสีเขียวให้เลือกซื้อนะคะ
ครับ
ราคาค่ะ
ตัวนี้นะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่369 บาทนะครับวันนี้นะครับลดให้เหลือ260 บาทครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางด้วยครับ
โอเคค่ะ
ตัวต่อไปนะครับก็คือทีเล็กออกไข่พ่นไฟครับ
ตัวนี้นะคะนำเสนอเลยนะคะต้องซื้อเลยนะคะเพราะว่าอย่างคุ้มเลยค่ะ
ใช่ครับ
สินค้ามาใหม่ล่าสุดเลยมีสีแดงกับสี
ครับ
มี3สีมีสีแดงสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะคะเท่าที่เห็นมี3สีนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ตัวนี้พ่นไฟได้เหมือนในรูปเลยแล้วก็มีควันด้วย
ใช่ครับ ครับ
ออกไข่ด้วย
ครับ
ฉายแสงโปรเจคเตอร์ด้วยโอ้โหเรียกว่าคุ้มที่สุดแล้วค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ราคาลดให้น้องไหมคะ
ลดครับราคา ปกตินะครับอยู่ที่ 369 บาทนะครับ วันนี้ลดให้เหลือ 266 บาทครับ
โอ้โหตัวนี้นะคะบอกเลยนะคะมาจัดเลยนะคะคุ้มที่สุดเลยนะคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะตัวต่อไปค่ะ
ตัวต่อไปนะครับก็คือควายใส่ถ่านนะครับ
อ๋อตัวนี้นะคะซื้อง่ายขายคล่องเล่นไม่ยากน้องๆทุกคนชอบมากนะคะ
ใช่ครับ
พวกตระกูลวัว